แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
เป็นเรื่องคดีของศูนย์ยาเสพติดนะ ทำไมถึงเป็นยาเสพติดนะและทำไมถึงไปเกี่ยวข้องกับ ไอ้คนขายหวยนะ ก็ผม ปล่อยให้เขาพูดมาตลอดนะ โกหกให้สนุกไปเลยนะแล้ววันนี้หลังจากนี้ คือ ความตั้งใจผมที่ผมบอกว่าอยากรบกวนพวกทุกท่านเนี่ยช่วงบ่ายสามเพราะผมอยากให้ปรากฏในสำนวนเลยแล้วหลังจากปรากฏในสำนวนแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องมาถามผมท่านถาม ผู้อำนวยการศูนย์คดียาเสพติดเองว่า ทุกอย่างเนี่ยที่ผม นำมามอบให้เนี่ย ฟังได้ไหมดำเนินคดีได้ไหม กับ ใครบางคน ผมทุกวันนี้ผมบอกได้นะผมมันจะต่อสู้ผมไม่ได้ต่อสู้กับเรื่องข้อกฎหมายข้อเท็จจริงเลยผม ต่อสู้กับ กระแส กับโลกโซเชียลซึ่งรับฟัง กับคนสองคน ผมก็บอกไม่อยากจะไป discriminate ใครนะแต่ผมก็บอกสำหรับสองคนเนี่ย ชีวิตผมเห็นมา ไอ้บางคนอาจจะเพิ่งโผล่มาแต่ก่อนหน้านั้นนะผมเห็นมาตลอดนะผมในส่วนตัว ผมก็บอก มันก็เศษขยะกับไอ้เศษสวะนะ แต่ในความหมายของสังคม คือคนดีกับคนเก่ง ผม ไม่ใช่ไม่มีต้นทุนอะไร ผมมีต้นทุนมาตลอดทั้งชีวิตจนถึงหน้าวันนี้ปีนี้ผมอายุ64ปี ผมรอไม่ได้อีกแล้ว นะกับสิ่งที่ผม ได้ รวบรวมเก็บเอาไว้ที่ผ่านมา ผมบอกพวกท่านนะ ว่าเหตุใดทำไมผมไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงเพราะผมบอกกับท่านว่า อำนาจรัฐ ไม่เอื้ออำนวย ผมไม่ได้เป็นคนที่ได้พยานหลักฐานมา โดยเพราะว่า ไอ้เจ้าหน้าที่รัฐบางคนที่มันขัดแย้งกันมายัดใส่มือแล้วก็ยัดใส่ปากแล้วก็ให้พ่นมันก็เป็นคนดีได้นะ ส่วนอีกคนมันก็พูดมากเหลือเกินมันพูดทุกวันมันก็เป็นคนเก่งได้แต่ผมไม่ใช่ คดีนี้ ผมรวบรวมพยานหลักฐานมาทั้งสิ้นเนี่ย 7-8 ปี นั่นถึงผมถึงบอกว่า ไม่อยากจะบอกเลยคือ มึงอย่าหนีนะ ผมว่าพูดแค่นี้แล้วกันนะ และ เรื่องนี้ มันเป็นเครือข่ายใหญ่ เลิกพูดเถอะไอ้จีนเทาอ่ะผมพูดตรงๆผมทำคดีใหญ่ๆมาเมื่อครั้งรับราชการอ่ะรู้จักผมไหมไอ้พวกนั้นน่ะ จีนเทาอ่ะเล็กนิดเดียว และไม่ใช่ด้วย ไม่ต้องมาทำเป็นคนดีผมไม่รับหรอกเงินค่าตอบแทนรางวัลก็มึงจะได้รับยังไงแล้วคดีน่ะ มึงจะโดนเขาฟ้องกลับ ไอ้ที่บอกว่าจะได้รับกี่ร้อยล้านน่ะจะโดนเขาเรียกความเสียหายเป็นพันล้านน่ะรับผิดชอบกันด้วย
ค่ะแล้วหลักฐานที่จะมาให้เจ้าหน้าที่วันนี้ค่ะ เป็นข้อมูลอะไรบ้างคะ
เป็นเครือข่ายทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องไม่ใช่เฉพาะไอ้ตัวเนี้ยมันมาทีหลัง มันมาทีหลัง และ ที่ทางนี้เขาทราบแล้วนี่เขาจับเส้นทางการเงินแต่ผมเนี่ย เส้นทางการเงินที่เขาจับนะเขามาจับตอนช่วงปลายๆ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ว่าเส้นทางการเงินเนี่ย มันมาตั้งแต่ตรงไหนนู้นกี่ปีที่ผ่านมาแล้วมันไหลเข้ามาวนเวียนแล้วอยู่ในกี่เครือข่ายแล้วที่มีเป็นข่าวทุกวันนี้อะไรทั้งหมดด้วย มันเป็น หมื่นล้านนะ เป็นหมื่นล้านนะที่ผม ไม่รวมทรัพย์สินที่ต่างประเทศถ้าทรัพย์สินที่ต่างประเทศที่พวก ผู้กระทำผิดเหล่านี้ ไปลงทุน อันนั้นก็เป็นเรื่องที่กฎหมายเราเอื้อมไม่ถึงเอาว่าแค่ในประเทศเนี่ย เป็นหมื่นล้านแล้วผมบอกผมก็ไม่ได้ไป ต้องไป อะไรกับพวกท่านผมบอกผมทำงานเนี่ยผม ใช้คนของผมผมใช้ทุนของผมนะผมก็ไม่ได้อับอายอะไรนะวันนี้มันมีค่าตอบแทน 5% ผมก็บอกทุกคนผมเป็นผู้ชี้เบาะแส นะ ผมรับผิดชอบทุกคนที่ร่วมทำงานกับผมมาแม้กระทั่งบางท่านที่เคยทำงานกับผมผมบอกณวันนี้ เรา รับแบบนี้เรามีความสบายใจแล้วเราได้ใช้ เหตุผลที่ผมไม่รอมันเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ผมตั้งใจจริงๆนะผมรออีกแค่ 2-3 เดือน แต่ผมบอกว่ารอไม่ได้เพราะอะไรเพราะกระแสเงินที่ มันจะเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้กับฝ่ายการเมือง มันมาแล้วไง มันมาแล้วเผอิญมันมาเปื้อนผมนิดนึงผมเป็นคนระวังตัวผมบอกแล้ว ไอ้ 2,000 ล้านที่คุณพูดน่ะมันคือคดีนี้ และเผอิญเนี่ยมันมาแตะตรงผมตรงที่ว่าไอ้ฝ่ายการเมืองที่ไปรับมาบอกว่า เพราะไอ้ผู้กระทำผิดพวกนี้มันก็พอมี คนนะแล้วพอมี กระซิบบอกว่าเรื่องนี้ถ้า 2,000 ล้านไม่จบหรอก หากไม่เคลียร์ลองต่อ ผมเลยมันมีชื่อมีตัวเลข500เข้าไปด้วยไงและนั่นเป็นเหตุที่ผมถึงต้องทำหนังสือถึงรัฐมนตรียุติธรรมว่า คดีนี้อย่าให้ฝ่ายการเมืองเข้ามาแตะต้อง ผมยังไม่เคยพบกับ ผู้อำนวยการศูนย์คดียาเสพติดมาก่อนวันนี้ผมจะบอกกับเขาว่า เนื่องจากคุณเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายยาเสพติดเป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีฝ่ายการเมืองคนไหนเข้ามายุ่งเกี่ยวมาแทรกแซงหรืออยากจะรู้ในความลับทั้งหลายในสำนวน ผมจะรับผิดชอบคือผมจะจัดการกับฝ่ายการเมืองคนนั้นในทางการเมืองผมก็ไม่ได้ต้องมาคุยโวโอ้อวด ทุกท่านไม่รู้ เพราะนั้นผมสามารถที่จะ ดำเนินการนะ ในกรอบที่ถ้าการเมืองมายุ่งนะพังทั้งพรรคแล้วกันเรื่องนี้คดีนี้
ครับท่านครับ7-8 ปีเห็นบอกว่ามีข้อมูลมาทำไมเราถึงเลือกวันนี้ในการที่จะเข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ครับ
มัน คุยมากเหลือเกินไงมันคุยมากเหลือเกิน แล้วมันลวงโลกกันได้ขนาดนี้และในสังคมซึ่ง ระดับติดตามเพียงแค่โซเชียลไม่ได้รู้อะไร ก็ฟังก็เชื่อนะก็ผมบอกให้มันลอยหน้าลอยตาไปเถอะไอ้มันพูดอะไรแต่ผมก็พูดมันพูดให้สัมภาษณ์ทีไรผมก็เก็บข้อมูลไว้เก็บข้อมูลเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเอามา ให้เขาให้สบายใจไปเลยนะว่าอะไรยังไงแล้วคนมันพูดได้ไงแต่ผมเนี่ยบอกไม่ใช่ผมพูดอย่างเดียวนะผมมีเอกสารทั้งหมดนะ <laughs> มีหลักฐานผมทำบัญชีทรัพย์สินมา แล้วดูแล้วกันบัญชีทรัพย์สินนะ เดี๋ยวดูนะ ถึงบอกนะว่าผมไม่อยากจะพูดในส่วนของเจ้าหน้าที่ใครที่เกี่ยวข้องพวกคุณพูดเนี่ยนะพวกคุณมีข่าวแต่ผมบอกผมไม่ใช่มีแค่ข่าวอย่างเดียวผมเจอตัวตนคนพวกนี้บางอย่างพวกคุณ ไม่รู้อะไรผมบอก ผมถามคุณเนี่ยถ้าคุณจะเอาไอ้จีนเทาจริงแต่ละแก๊งแต่ละเครือข่ายคุณก็ดำเนินการให้มันมาตรฐานเดียวกันสิ ผมบอกไปนะไอ้เสี่ยเบลลี่ของพวกคุณนะ พวกคุณรู้ไหมเกี่ยวข้องอะไร แล้วไอ้จีนเทาไหนอะ ที่พัทยา ไอ้ที่ชื่อไอ้เอียวอะ และเสี่ยเบลลี่คนนี้เป็นใคร ผมเจอหลังสุด ผมให้คนไปเรียกมาหลบผมเลยเพราะอะไร ผมเห็นสภาพมันโทรมมากเนี่ย มันไม่ใช่เหมือนก่อน
ทุนเทาที่นำมาวันนี้ค่ะเป็นไทยแท้หรือว่ามีคนต่างชาติด้วย
ก็ไทยเทาเลย
ไทยเทา
ไทยเทาแต่ว่าเครือข่ายเนี่ยแน่นอนยาเสพติดมันก็ต้องอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราทางเหนือกับทางฝั่ง ตะวันออกเฉียงเหนือมันก็ตรงนั้นน่ะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย